จากขอบฟ้าจะมีเรา
เราและนาย
และนา ย
จดจำไว้เออนายไม่ทิ้งกัน
สวัสดีผมอยู่กับ enjoy jeffy นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแพที่ป่าโมกครับผม เจ้าของแพนะผมก็คือพยัคฆ์ออโต้คาร์นี่ครับเป็นเจ้าของเต็นท์รถด้วยนี่ครับผมมีรถมากมายให้เราได้มาเลือกชมแบบฟรีดาวน์และสวยมากเลยครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่พยัคฆ์ออโต้คาร์นะครับ เป็นรถป่าโมกที่อำเภอป่าโมกนะครับ มีรถเก๋งมากมายหลายชนิดเลยนะครับบอกได้เลยว่าฟรีดาวน์ทุกคันครับผมใครจะมาก็มาได้เลยครับตรงสะพานป่าโมกนี่เอง
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ตอนนี้เราอยู่ที่แพปลื้ม
โปรดปั้นปั้นปั้น
แล้วก็เป็นแพเปิดใหม่ในเขตป่าโมก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอป่าโมกนะครับตำบลบ้านหัวกระบือ ตอนนี้เราก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม
เราอยู่กันที่แพปลื้มโปรดปันแล้วนะผม มาถึงจุดแรกมาก่อนเลยครับผมกับเตาแก๊สสองหัวมีให้เลย เอากับข้าวมาอย่างเดียวนี่ครับมีครบเลยนี่ครับผมอุปกรณ์การทำนี่ หม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนแก้วน้ำและ ตู้เย็น นี่ครับผมใส่ของได้ตามใจชอบเลยเย็นเจี๊ยบ แล้วก็ที่ล้างมืออุปกรณ์การล้างจานคือมีครบครันเลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะดูมากเลยก็คือ ห้องน้ำของแพร เย็ดเค โอ้ห้องน้ำดีมาก พื้นแจ๋วเลยโหแล้วนี่ครับเป็นแบบนั่งด้วยนะ โอ้แล้วมีพวกสวิตช์ระบายอากาศโอ้จัดว่าเด็ดมากครับผมนี่แค่ห้องน้ำก็สุดยอดแล้วนะผมถือว่าคุ้มราคาเลยนะก็สำหรับใครที่สนใจนะผมตอนอันนี้อยู่ในเขตป่าโมกนะมาปาร์ตี้เฮลกันที่นี่เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเจ้าของแพไว้ให้นะครับผม นาฬิกาไฮเทคโซซะด้วยนะนี่มีกีตาร์ให้เราได้เล่นด้วยนะ ปลั๊กไฟรูบานเลยครับผม นี่โอ้นี่ เป็นไง มีที่นั่งอีกแล้วนะแล้วตอนนี้คุณเนมออโตแม็กเอาแล้วกำลังเตรียมเซตอุปกรณ์ตกปลาเดี๋ยวนี้เราจะรอกินฝีมือตกปลาของเนมกันนะครับผมนี่แล้วก็เต็มที่กับข้าวนะครับผมนี่ครับผม มากมายเลยก็สำหรับที่นี่นะสามารถสั่งข้าวสั่งเมนูหมูกระทะ คือโทรที่เจ้าของแพแล้วเดี๋ยวเจ้าของแพจัดให้ และอีกอย่างหนึ่งเขามี2ห้องนอนและสองห้องนอนเนี่ยติดแอร์ด้วยเดี๋ยวไปดูในห้องนอนกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องนอนนะครับ บอกเลยนะว่าเตียงนุ่มมาก มีผ้าห่มให้สองผืนแล้วก็หมอนนุ่มๆ มีทีวี มีแอร์ฉ่ำๆและที่สำคัญมีกีตาร์ให้เราด้วยครับผม
ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่ามี2 ห้องนอนเมื่อกี้นี้ก็ติวให้ดูไปแล้วห้องนอนแรกอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อน
ข้างบนดีกว่าเราอะ
อู้แอร์เย็นไว้เนี่ยผมเพิ่งมาถึงได้ประมาณไม่ถึง5 นาทีนะแอร์เย็นมากโอเคแล้วผมก็คือ ผมคุยกับเจ้าของแล้วนะเมื่อกี้นี้ก็คือเขารับได้10 คนเลยนะ10 คนถ้าเกินเนี่ยก็สามารถมีเต็นท์มีที่นอนมีอะไรให้อีกเยอะเลยนะผมคือ แค่ลองมาดูครับคือบรรยากาศดีมากนี่ดูซะก่อน ชิลๆมีแพเราแพเดียวเลยตรงเนี้ย บรรยากาศดีมากครับผมเอาแล้วนี่เริ่มทำเหยื่อตกปลาด้วยลูกกุ้ง ลูกกุ้งจากอยุธยาด้วยนะไม่ใช่กุ้งสุธิราชนะครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งความทีเด็ด มีด่านฟ้าชั้นบนด้วยครับผมกับแพนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ โอ้โหข้างบนบรรยากาศดีมากลมเย็นสุดๆไปไง
สดชื่น fresh air
นี่ครับผมคือมันกว้างมากๆเลยนะคือแบบโอ้โหเดี๋ยวเรายกเก้าอี้มานั่งปิกนิกกินข้างบนได้เลยนะแบบ
เย็นสบายเลย
คือ มัน VIP จริงๆครับใช้คำว่า VIP จริงๆ โคตรเด็ด แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราดูเนมกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวเราจะได้ทำกับข้าวอะไรกันบ้างนะผม ก็อย่าลืมเด็ดขาดความปลอดภัยเสื้อชูชีพสำหรับคนที่อยากจะเล่นน้ำนะก็ควรสวมใส่ทุกครั้งที่จะลงน้ำนะครับผม นี่
เป็นหัว
มีให้หลายตัว4ตัวถ้าไม่พอขอเพิ่มได้ เป็นไงคือเอาจริงๆตรงนี้มี4ตัวแต่ข้างในอ่ะมีเป็น10คือเพียงพอสำหรับทุกคนที่มาเที่ยวนะครับผม จัดว่าทีเด็ดแล้วเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนด้วยนะ นั่งชิลเลย เอาแล้วครับมือ sniper ของเรานี่คุณเนมอโตแม็กนะผม มือ sniper ครับผมกับปลาตัวที่1ของเราครับนี่ครับเนมอโตแม็กจัดมาแล้ว1ตัวนี้คือปลาอะไรครับผม
ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนตัวน้อยนะ เอาแล้วครับผมกับตัวที่2ครับผมปลาอะไรครับ
สองตัวครบเลยครับปลาตะโกก
ปลาตะโกกเอาแล้ว2แต้มแล้วครับผม เอาแล้วครับกับตัวที่4ครับผม สี่ สี่ สี่แล้ว อันนี้ตะเพียนไหมเนี่ย
ใช่
นี่ครับ ตัวที่สี่แล้ว โอ้โห มาเรื่อยๆครับผมกับจุดนี้ นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะสี่ตัวแล้วนะครับผม อ้าวมาแล้วครับผมกับตัวที่ห้าครับ นี่ครับ มาแล้วตัวที่ห้าของเรา
เอาไม่ได้
นี่ครับผมมีชั้นวางรองเท้าด้วยนะ แล้วก็ถังใส่น้ำแข็งนี่ครับ เย็นเจี๊ยบๆถังใส่น้ำแข็งทานเทิร์นมีบริการเต็มที่นะครับผม และนี่เลยครับทีเด็ดสำหรับคนที่แบบว่า
ต่ำต้องมีตะวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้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 ยโอ้ก็เมื่อกี้มีการ test ลำโพงเล็กน้อย ว่ามีลำโพงด้วย และนี่ครับผม มีเตาย่าง หมูหรือกุ้งบาร์บีคิวเรามาย่างได้เลยนี่ครับสะดวกสบาย และมีลำโพงให้เชื่อมบลูทูธได้ทันที มันทีเด็ดตรงลำโพงนี่แหละครับ ผมตัวที่6มาแล้วครับ
มาเล่นต่อ
จริงไหมเนี่ยพิมพ์
มาครับนี่ครับ ยืนเล่นกันอยู่ข้างหลัง ตกได้มาตัวหนึ่งไหนโชว์สิ นี่ครับผม โดยอุปกรณ์แบบไทยประดิษฐ์นี่ครับหนึ่งตัวโดยตั้มครับผม นี่ครับอ้วนมากครับผมตัวนี้ตัวที่7ครับผมเอาแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว อ้าวต่อด้วยตัวที่8เลเวลที่8แล้วตอนนี้โอ้โหตัวเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพอตกตอนเย็นนะโอ้โห นู่นครับนั่งทำ MV อยู่นู่นแล้วโอ้โห โอ้นั่งทำ MV แล้วครับผมบรรยากาศดีมากผมบอกเลยครับผม นี่ครับ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับแพเปิดใหม่ครับผมนี่ครับ โอ้โหนี่ครับปลาสวยเลยนี่ครับผมทำปลาจากมือตั้มเลยครับผมนี่ครับ สายทำปลาครับผม <laughs> ตัวที่9แล้วครับผมโอ้โห จัดว่าหลายตัวมากครับผมกับอำเภอป่าโมก นี่ครับคันเบ็ดเต็มเลย สามารถวางชิวๆ ตกปลาได้สบายๆเลยครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่การทำกับข้าวกันแล้วครับ นี่ครับผมกำลังจะจุดไฟกันเราจะทำปลาย่าง เอาละผมตอนนี้ทุกอย่างได้ทำเสร็จหมดแล้วนะผมทั้งกับข้าวนะครับอ้าวไหนขอดูในหม้อหน่อยครับ น่ากินมากอันนี้ฝีมือใครเอ่ย
เชฟโน้ตครับผม
โอ้ MVP ครับเชฟโน้ตครับผมและน้ำจิ้มใครทำเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย
ปรบมือรัวๆ เชฟโน้ตอีกเหมือนเดิมครับ
โอ้โหวันนี้น้ำจิ้มทำหมดเลยตกปลาได้กี่ตัวครับ
10 ตัวครับ
นี่ครับแล้วก็ทั้
นี่
นี่หมดแล้ว
ง10 ตัวก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมฝีมือเชฟโน้ตกันนะครับผม
อ๋ออันนี้คือเป็นปลาที่เราตกแล้วก็ไอ้นี่ทำสดๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ก็มีทั้งปลาเผาปลาทอด
100% เลย
แล้วก็ต้มยำปลาครับผม
นี่ครับคันเบ็ดยังอยู่นะเผื่อได้ต่อ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันครับ
นี่นะครับ เราจะมาชิมฝีมือของเชฟโน้ตกัน นี่คือต้มยำปลาตะเพียนของเชฟโน้ตครับผม อร่อยอ่ะ เนื้อปลาคือแบบละลายในปากอ่ะ อร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ
น้ำต้มยำสุดยอดมากครับ
อร่อยเนาะ
สุดยอด
อร่อยเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับ ในการชิมปลาเผาของเชฟโน้ต แล้วก็เชฟโน้ตก็ได้ทำน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มจุกๆไปเลย นี่คือปลาตะโกกครับ คือเด็ดอะทั้งน้ำจิ้มทั้งปลาคือแบบเด็ดอ่ะ ปลาคือแบบละลายในปากอ่ะแค่นั้นน้ำจิ้มก็คือแบบ เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดแบบครบรสอ่ะ
โอ้ฝีมือเชฟโน้ตครับผม
ปากไม่ไปจะแดก
จากที่เนมอโตแม็กตกแบบสดๆ แล้วก็ทำแบบสดๆเลยคือ
คือตกเองกินเองอ่ะ มาแพเนี้ย
ใช่
มันอร่อยอ่ะบอกเลย
100% ครับผม
แล้วปลาตัวนี้คือแบบมีไข่ด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะมากินให้ดูมีไข่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยกรอบว่ะ
นี่ไข่แบบเยอะๆเลยนะ
อร่อย
คือแบบเรามาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าให้คนอื่นได้กินมั่ง น้ำจิ้มน้ำพริกน้ำปลาครับผมทำเองกับมือ สุดๆ
โอ้โห ก็ตอนนี้เรามากันตั้งแต่เย็นนะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ก็ได้ทำกับข้าวกันก็คือแบบว่าแพนี้นะเหมาะสำหรับมาปาร์ตี้เลยแบบเต็มที่เลยนะผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเจ้าของแพไว้ให้นะครับผมนี่สุดยอดมากครับผมกับแพนี้ บรรยากาศดีๆกับอำเภอป่าโมกนะครับ อยู่ไม่ไกลนะ ยังอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะครับผม เป็นแพเปิดใหม่ด้วย บรรยากาศจัดว่าสุดเลยครับผม ดีมากๆแล้วก็เรื่องเครื่องครัวการทำอาหารเนี่ยมีครบแล้วก็อุปกรณ์การตกปลาก็มีให้เราด้วยเยอะมากมายเลยนะครับผม จัดว่าเด็ดมากแล้วห้องนอนเนี่ย2ห้องและเป็นห้องแอร์ด้วยนะ คือแบบ perfect มากครับผมกับที่นี่นะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวลองมาตกปลามาชิมบรรยากาศมาชิลได้เลยนะครับผม สุดยอดมากนี่ขนาดพอตอนคืนแล้วเนี่ยบรรยากาศดีมาก ลมเย็นมากเลยครับผมพอตอนคืนผมบอกเลยแล้วก็ตกปลาเนี่ยได้กันเกือบ10ตัวแน่โอ้โหเนวต้นแม็กเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้คือปลาขึ้นไวมากครับผม ผ่านครับสำหรับที่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Enjoy Jeffy ด้วยนะครับผมเป็นไง
อร่อยอ่ะทุกอย่างอร่อยทุกอย่างบอกเลย
สุดยอดไหมวันนี้ สำหรับเชฟโน้ตนะผมเดี๋ยว
ครับผม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะเปิดรายการทำครัวกัน
ขออนุญาตกินก่อนครับคลิปนี้
<laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวไงก็ฝากกดติดตามรายการใหม่ด้วยนะกับ ขุดเจาะจึกๆนะครับผม <laughs> ไงก็ฝากกดติดตามดูกันด้วยนะ
ครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปกินอะไรก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอกินก่อนครับ
บ๊ายบายครับผม